ก็เหมือนกันกูพูดเลยผู้ชายจะเป็นคนซื้อ ได้หมดตามที่กูพูดเป๊ะ แล้วกูถามแล้วแล้วยังไงอ่ะสุดท้ายมึงก็ขายได้อยู่แล้วไปโฆษณาไปประชาสัมพันธ์ไปลงเว็บกันเต็มไปหมดว่ามันจะไม่ขายได้ยังไงก็มึงไปโฆษณาไว้น่ะ มันก็เป็นธรรมดาที่มึงไปสร้างเหตุผลของการสร้างเหตุย่อมเกิดขึ้น หมอดูนะไม่ได้ช่วยอะไรมึงเลยแค่ทำให้มึงรู้ว่าจะขายได้แต่ถ้ามึงประกาศขายยังไงมึงก็ขายได้มึงดูที่บ่อหลังบ้านกู เขาไม่ได้ประกาศขายด้วยซ้ำเขายังขายได้เลยเอาเทพองค์ไหนบันดาลเขาล่ะเขาก็ไม่เคยไปขอใคร ใช่หรือเปล่า มึงต้องมีสตินะ สรุปมั่วหรือแม่นกูก็ต้องแม่นสิแต่คำถามที่กูตั้งคำถามไงแม่นแล้วยังไง เอาใครตอบกูได้อะแม่นแล้ว แล้วยังไง ตอบกูสิไม่เห็นมีใครตอบกูได้เลยแม่นแล้วยังไง
พระบรมราชานุสรณ์ สมเด็จพระนเรศวร
ตอบคำถามหน่อยติดอยู่ในใจคำถามอะไรกูยังไม่เห็นคำถามมึงเลย มึงมันเก่งจริงๆขอบคุณมากจ้า ขอบคุณที่ชมไอ้คนนี้ดีนะเข้ามาทีไรชมกูทุกทีเลยมึงมันเก่ง จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ย มึงมันเก่งอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยกูขอบคุณมากเลยมันเข้ามาทีไรมันชมกูทุกทีเลย กูเขินแล้วเนี่ย มาทีไรชมกูทุกทีมึงมันเก่งอยู่คนเดียวแหละ มึงมันเก่งจริงๆ กูเขินเลยเนี่ยโอ้ยตายชมสักกูแทบจะม้วนหนี กูอยากจะพุ่งเหลาลงไปเลยเนี่ยเขิน
ตัวนิดเดียวขับรถมอไซค์
คำกิ้งลิงกับหมามาก ชมกูจังเหมือนกัน อุ้ยเจดีนั่นสวยจังเลยอ่ะ
อนุสรณ์ดอนเจดีย์
อุ้ยเจดีสวยอ่ะ นี่เจดีต้องอย่างนี้นะแหลมนี่ เรียบๆอย่างเงี้ยนะ โอ้ถ้าติดทองทั้งองค์คงจะอลามมากเลยเนาะมันเรียบดีจังเลยชอบอะไรเรียบๆแบบนี้จังเลย สั่งทำหินอ่อนอันหนึ่งดีกว่าวะอยากได้เจดีแบบพระศรีสันเพชรอ่ะ ที่มีองค์เล็กๆวางอยู่ซ้ายขวานิดหน่อยเรียบๆอ่ะว่าพระศรีสันเพชรเดี๋ยวสั่งไปร้านนั้นแกะให้ก็ได้มั้ง
ที่สระบุรีอะครับ
ใช่ที่วันนั้นที่เราไปที่ที่เราซื้อเจดีมาถูกกันนะ
ร้านหินอ่อน
อาจจะไปหาดูมาไม่มีที่ไหนถูกเท่าที่นี่เนี่ย เรียบๆอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยเจดีอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรหรูหราใหญ่โตโอโถโอเวิล
ใช่แล้วดูสง่างามมากเลย
ใช่ โหแต่ถ้ามันปิดทองเนาะแต่ยังว่าปิดทองก็ ค่าใช้จ่ายก็บานปลาย อาจารย์ทำให้ขายที่ดินให้หน่อยสี่สิบ ปีแล้วยังขายไม่ได้มึงก็เอาลงโฆษณาสิเขามีนายหน้า มึงไปให้เจปะ เจอ่ะนั่นน่ะนายหน้าขายที่ดินมันเอาไปลงแป๊บเดียวมันขายได้เลย มึงไม่เก่งมึงต้องส่งให้คนเก่งทำไม่ใช่มึงมาบอกว่าหมอดูขายที่ให้หน่อยแต่มึงวางที่ไว้เฉยๆไม่เอาป้ายไปติดประกาศขายใครมันจะไปรู้ล่ะ มันก็แค่คนผ่านมันถึงจะเห็นมึงเอาไปลงโฆษณาเลย ทั่วประเทศเห็นบางทีมาจากต่างจังหวัดไกลๆคนละฟากฝั่งกับทวีปคนละฟากฝั่งอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะจังหวัด เขาเรียกอะไรวะทวีปเออไม่ใช่ทวีปภาคอ่ะ คนละภาคกันเลยด้วยซ้ำมึงอยู่ภาคกลางภาคใต้มาซื้ออย่างนี้ก็มี เพราะมันเห็นเต็มไปหมดนะนะมึงเอาไปโฆษณาไปบูสต์โพสต์บูสต์ช่องมึงอะไรสิ ทำไมยมบาลไม่บอกว่านรกมีจริงกูพูดว่านรกมีจริงมึงยังไม่เชื่อกูเลยมึงอย่าว่าแต่ยมบาลเลย มึงอย่ามาพูดอย่ามาแพร่ม แม้ทำไมยมบาลไม่บอกผู้ใดเจ้าบอกนรกมีจริงมึงยังไม่เชื่อผู้ใดเจ้าผู้ใดเจ้านี่ใหญ่ยิ่งกว่ายมบาลด้วยซ้ำ มึงยังไม่เชื่อผู้ใดเจ้าพูดเลย มึงอย่าแถลแถไถ มึงอย่ามามัวยีให้มันมากนัก เคยเอาทูบจี้ร่างทรงโดนคนในงานด่า <laughs> มึงไปจี้เขาก็สมควรด่านะเป็นกูกูก็ด่า มึงสารแนวทูบไปจี้เขาจะหาอะไรล่ะมันใช่เรื่องเหรอ พระพุทธเจ้ามีจริงไหมครับ แล้วอาจารย์รู้ได้ยังไงมีจริง ถามแบบไม่รู้ มึงมีโคตรเหง้าสักราชมึงที่แก่ตายไปแล้วบ้างไหม เมื่อประมาณสักร้อยกว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยคำถามคือแล้วมึงรู้ได้ไงว่าบรรพบุรุษโคตรเหง้าสักราชมึงมีจริง มึงเคยเกิดทันปู่ทวดย่าทวดอะไรมึงไหม ไม่ทันแล้วทำไมมึงรู้ว่าเขามีจริง เพราะว่ามันสืบทอดต่อๆกันมาเล่าสืบทอดต่อๆกันมาบันทึกประวัติศาสตร์ถูกต้องสืบทอดต่อๆกันมาถูกต้องไหม ถ้าเรื่องง่ายๆแค่นี้มึงพิจารณาไม่ได้ มึงเรียนหนังสือจบมอะไรมา จบโรงเรียนอะไรมากูอยากรู้มากเลย มึงไม่เข้าใจคำว่าประวัติศาสตร์เหรอ มึงไม่เข้าใจเหรอแล้วมึงรู้ได้ยังไงว่า นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยมีผ่านมาแล้วกี่คนทั้งที่มึงก็เกิดไม่ทันด้วยซ้ำ อะไรสามารถการันตีได้ว่านายกรัฐมนตรีเหล่านั้นมีจริง เซอร์ไอแซคนิวตันมีจริงไหมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มีจริงไหมแต่ทำไมมึงเรียนทฤษฎีของเขาล่ะ โทมัสอัลวาเอดิสันมีจริงไหม มึงเกิดไม่ทันด้วยซ้ำแต่ทำไมมึงยังเรียนทฤษฎีเหล่านั้นล่ะ ทำไมหลักสูตรเหล่านี้มีอยู่ในโรงเรียน เพราะมึงศึกษาเล่าเรียนใช่ไหมแล้วมึงนำลองไปปฏิบัติตามแล้วมึงเห็นผลจากการที่เขามีทฤษฎีนั้นได้ ถูกต้องเปล่ามึงจึงถูถึงรู้ได้ว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้จริง แค่นั้นเลยง่ายๆจบ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมกูถึงรู้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงเพราะกูทดลองแล้วตามหลักคำสอนของพระองค์กูจึงรู้ได้ว่าคำสอนของพระองค์นี้เป็นจริง จบ การอโหสิกรรมคืออะไรครับมันทำได้จริงไหมก็การขอโทษกันนี่ไงทำได้จริงไหมก็มึงขอโทษกันได้ไหมล่ะก็จริงไง ทำผิดศีลข้อสามเพราะผู้ชายหลอกเราว่าเขาโสดพอรู้ความจริงก็เลิกตายไปต้องปีนต้นงิ้วไม่จ้ามึงเลิกคือจบ แค่นั้นถ้ามึงไม่รู้ไม่มีเจตนาในการไปแย่งเอาเขามามาเป็นของเราไม่ผิดแต่ถ้าเมื่อไหร่มึงรู้แล้วมึงไม่ยอมเลิกมึงจะเอาเขาให้ได้อันนี้แหละผิด พิสูจน์ไม่ได้และ พูดได้แค่ปากต่อปากก็เรื่องของมึงแต่กูพิสูจน์ได้ไง มึงพิสูจน์ไม่ได้เป็นเรื่องของมึงแต่กูพิสูจน์ได้แค่นั้น กูไม่จำเป็นต้องมาชี้แจงให้มึงฟังว่าพิสูจน์ได้ยังไงไม่จำเป็นมึงจะเชื่อเป็นเรื่องของมึง กูจะเชื่อเป็นเรื่องของกูกูจะไม่เชื่อแบบที่มึงพูดก็เป็นสิทธิ์ของกูมึงจะเชื่อตามแบบที่มึงพูดก็เป็นสิทธิ์ของมึง ไม่ยาก จาน จานที่จานพูดเรื่อง ไหว้เจ้าจานออกมาขอโทษหรือยังบางอย่างไม่ขอโทษทำไมกูต้องขอโทษกูไม่ได้พูดอะไรผิดอะไรล่ะที่กูพูดผิดพูดมาสิกูจะได้ขอโทษถ้ากูไม่ผิดกูไม่ขอโทษถ้ากูผิดกูจะขอโทษอะไรล่ะที่กูพูดเรื่องเจ้าแล้วผิด เช่นยกตัวอย่างให้กูฟังหน่อย อย่ามาใช้กฎหมู่บังคับให้กูขอโทษเพราะกูไม่มีวันทำ กูยืนยันยืนหยัดต่อความจริงถ้ากูพูดความจริงว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อืม โสดาบันหากไปเกิดในยุคที่ไม่มีพระพุทธศาสนา โสดาบันจะมีอะไรเป็นหลักยึด ปฏิบัติพัฒนาความเป็นอริยบุคคลก็ความเป็นโสดาบันของเขาไง โสดาบันมีอริยสัจสี่จ้าอยู่แก่ใจแล้วเหลือแค่ละให้สิ้นสังโยชน์ที่เหลือแค่นั้นเอง หลักยึดของเขาคือพระรัตนตรัยชัดแจ้งตั้งแต่วันแรกที่เกิดแล้ว ไม่ต้องมีอะไรยึดเลยพระรัตนตรัยมันแจ่มแจ้งในใจเขาติดตัวไปจนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่มีคำว่าเสื่อม ปฏิจจสมุปบาทคืออาการของขันธ์ห้าใช่ไหมใช่ ตั้งศาลภูมิเงาบ้านทับจะเป็นอะไรไหมครับ ล่มไง เงาบ้านทับศาลมึงก็ล่มก็แค่นั้นเองมันจะเป็นอะไรอ่ะ ศาลก็แค่ศาลไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตมึง มึงจะตั้งไม่ตั้งก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตมึงถ้ามึงตั้งศาลผลอย่างเดียวที่มีกับชีวิตมึงคือมึงเสียตังค์ มึงจะเอาเงาหาอะไรมาทับก็ไม่เป็นไรเท่านั้นน่ะเพราะมึงเพ้อเจ้อ ความเชื่อมึงมันไม่จริง บ้านผมเรียกไหว้แล้วครับ เลิกไหว้แล้วเออสาธุ พระเทวทัตอยู่ในนรกตลอดไปเลยเหรอครับจะไปภพภูมิอื่นได้ไหมตลอดกลับจ้ะ ผลจากตลอดกลับนี้เมื่อไหร่ก็ เกิดต่อไปได้เปลี่ยนภพภูมิได้ พระเทวทัตอนาคตข้างหน้าจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เกิดมาเคยผิดไหมเอาก็ต้องผิดสิใครบ้างล่ะเกิดมาไม่เคยผิด แค่ขอโทษยังไม่กล้าทำจะมาสอนใครได้ไม่ใช่กูไม่กล้าแต่กูไม่ผิดกูจะต้องขอโทษอะไรล่ะ อ่ะมึงตอบกูมาสิกูผิดเรื่องอะไร ถ้ามึงหาความผิดให้กูได้กูจะขอโทษ ทำไมกูต้องขอโทษอะไรใครในเมื่อกูไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้ากูผิดกูถึงสมควรแก่การขอโทษจู่ๆมึงจะมาบังคับให้กูขอโทษได้ยังไงในเมื่อกูไม่ได้ทำอะไรเลย กูขอโทษต่ออะไรล่ะก็พูดมาสิอะไรล่ะที่จะให้กูขอโทษเช่น จู่ๆมึงจะมาบังคับให้คนคนหนึ่งมาขอโทษแล้วบอกว่าแค่เรื่องแค่นี้ยังขอโทษไม่ได้ไม่ต้องมาสอนใครเอ้า แล้วอะไรล่ะที่กูต้องขอโทษอ่ะมันไม่มีเหตุไม่มีผลน่ะ กูจะทำอะไรกูต้องมีเหตุมีผลไม่มีเหตุมีผลกูจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ กูให้มึงขอโทษกูได้ไหมล่ะ ขอโทษกูสิ ขอโทษกูได้ไหมลองขอโทษกูหน่อย ขอโทษแบบไม่มีเหตุผลน่ะ ขอโทษกูหน่อยสิ ถ้ามึงไม่ขอโทษกูชีวิตมึงก็ทำอะไรไม่ได้แค่นี้มึงจะทำไม่ได้เลยมึงจะไปมีปัญญาทำอะไรได้ แม่บอกว่าหนู ฟังอาจารย์ อาจารย์เยอะหนู อาจารย์เยอะหนูเป็นคนบ้าแล้วค่ะเออ อนุโมทนาด้วยนะที่เป็นบ้าแล้ว อันนี้อันนี้แบตเตอรี่ไม่เข้า
ไม่เข้าหรอ
ใช่
ถ้าเข้าแล้วมันจะขึ้นอะไรไหม
ไม่ขึ้น ทำยังไง ไม่
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเขียวแล้ว คนตื่นธรรม คนดีธรณีกำลังสู่ อะไรวะ ทำไมพระเทวทัตเป็นพระปัจเจกจะได้เป็นพระปัจเจกก็เพราะเขาสะสมอินทรีย์บารมีของเขามาเป็นพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคต บางคนบอกว่าอาจารย์ปากเสียแคร์ไหมกูเฉยๆ ใครจะด่าอะไรก็ด่าไปสิมันไม่ใช่เรื่องของกูไง ใครอยากด่าอะไรก็ด่าไป กูทำหน้าที่ของกูเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ไม่เกี่ยวข้องกัน กูไม่สนใจกูไม่มีตัวตนกับใครกูก็ไม่จำเป็นต้องสนใจใคร สเปรย์จะไปไหนมา
สเปรย์ฉีดเหรอครับ
อืม เจ็บลิ้น วันนี้น่าจะฝนตกทั่วหรือเปล่าที่นี่ก็ฝนตก
คือ
แต่ตอนนี้ครึ้มอยู่อีกสักพักน่าจะตกมากนะ ตอนนี้อยู่สุพรรณกำลังเดินทางเข้ากรุงเทพ
เด้งเลยครับ
รังสิตตกหนักมาก ผ่านนวนครไหม ไม่น่าผ่านนะ บุรุษสี่คู่หมายถึงอะไรคะโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหัตตมรรคอรหัตตผล เนี่ยสี่คู่ ก็คืออริยบุคคลนั่นแหละ รามคำแหงตกเหรอ วันนี้อาจารย์สอนธรรมะ ไหมภาคปฏิบัติก็นี่ไงกูก็สอนอยู่เนี่ยอยากค้าขายดีเขาบอกว่า ให้บูชาจิ้งจกสองหาง ไม่รู้จะไปหาที่ไหนครับอาจารย์ มึงปัญญาอ่อนก็หาต่อไปนะ ตามหาต่อไป กูเกิดมากูเพิ่งได้ยินขายของดีบูชาจิ้งจกสองหาง โคตรปัญญาอ่อน กูขายของดีทุกวันนี้กูนั่งแหกปากคอแตก มึงบอกว่าบูชาจิ้งจกสองหางคือจบกัน ขายของดีได้เลยโดยไม่ต้องทำหาอะไร มหัศจรรย์มาก ถ้าขายของดีได้ด้วยการแค่บูชาจิ้งจกสองหางมึงจะเหนื่อยยากลำบากเข็นใจกันทำไมอ่ะ บุรุษสี่คู่แต่เบียร์ไม่มีสักคู่ จะบวชก็ไม่บวชขายของให้ เอฟ ซี ไปวันๆขอบคุณจ้า ขอบคุณนะ อย่างน้อยกูก็ทำมาหาแดก เวลา เวลาที่กูว่างกูก็ของหาเงินหาทองทำประโยชน์เพื่อสังคมทำประโยชน์เพื่อวัดวาอารามศาสนา แต่คนอย่างมึงน่ะ นั่งค่อนแขวะชาวบ้าน ไม่ทำประโยชน์หาเหวอะไรกิจการงานไม่ทำมีหน้ามาด่ากู สมเพช ความอิจฉาเนาะเห็นกูขายของดีไม่ได้ไม่มีใครซื้อไง ที่ผ่านมาเวลามันขายของไม่มีคนซื้อของมันไง พอเวลามันเห็นกูขายของเยอะ ก็เริ่มจะไล่กูละ อิจฉาริษยาตาร้อน อยากขายของดีแบบกูบ้างอยากมีคนซื้อแบบกูบ้างแต่ไม่มีใครซื้อไง หมาสักตัวยังไม่เดินผ่านด้วยซ้ำ น่าสงสาร ผู้ตื่นรู้ในธรรมพระเจ้าต้องเอาคำสอนพระเจ้าเป็นที่ตั้งรู้ไหมรู้จ้า รู้จ้าขอบคุณมากเลยนะ ถ้านั่งแล้วภาวะร้อนเท้า เหมือนไฟไหม้เท้าคืออะไรครับ ไม่มีนะมึงปรุงแต่ง ถ้าเหมือนไฟไหม้เท้ามึงนั่งไม่ได้แล้ว มึงเคยเดินไฟไหม้เท้าเหรอมึงถึงได้รู้ว่าสภาวะไหม้เท้าเป็นยังไงเคยโดนหรือยัง รู้เท่าทันจิตตัวเองบ้างไหมครับไม่อะกูอยากรู้เท่าทันจิตมึงมากกว่า เพราะกูจะได้ด่าด่ามึงถนัดถนัดหน่อย สวัสดีจ้าทุกคน พระพุทธเจ้าท่านเล่าชาติก่อนของท่านไว้อยู่ใช่ไหมครับมีอยู่ คนตื่นธรรมมีสามช่อง คนตื่นธรรมคนตื่นคุย คนตื่นธรรม คนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ กรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะ รู้จักอาจารย์ช้าเกินไปตั้งศาลภูมิไปแล้วหลังจากตั้งไม่เคยไหว้เออไม่เป็นไรเราตั้งไปแล้วก็ตั้งไป มึงก็อแดปศาลภูมิใหม่เหมือนบ้านกูน่ะ กูเอาพระพุทธรูปเข้าไปวางไว้น่ะกูเอาต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไร่ไปประดับประดาให้มันเกิดความสวยงาม